สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่หัวข้อชื่อว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้น อะไรที่ฟังแล้วนะคะไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะ มาเช็คพลังงานนะคะของคุณแล้วก็เขากันก่อนนะคะ พลังงานของคุณนะคะใบแรกออกมาเป็น The Fool นะคะ ราชินีถือไม้นะ เด็กถือดาบนะคะ The Moon 10 ดาบ 8 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็คนธาตุไฟนะ ราศีที่เจาะจงก็มีเพียงแค่ราศีมีนนะคะ ราศีเดียวเท่านั้น ในพลังงานของคุณนะคะ ตัวของคุณเองนะคะ ในตอนนี้นะคะ น่าจะ กำลังปลดปล่อยพลังงานบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังหาทางออก หาทางแก้ ให้กับปัญหานะคะ ที่คุณเนี่ยค่ะ ได้เจอมาตลอดตั้งแต่ระยะเวลาเดือนมีนา จนถึง เดือนกรกฎาคม ก็กินระยะเวลาประมาณ 5 เดือนเนาะ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนายน กรกฎาคม กินระยะเวลามาประมาณ 5 เดือน นะคะ เป็นปัญหาที่คุณมืด8ด้าน เพราะว่ามันมีไพ่8ดาบขึ้นมา 8 ดาบขึ้นมาคู่กับ 10 ดาบ มันบ่งบอกถึงความผิดหวังความเสียใจนะคะ กับสถานการณ์ในชีวิตของคุณ แล้วมันก็เป็นอะไรที่คุณเองมีความกลัว มีความกังวล ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ไม่กล้าที่จะ ขยับหรือว่าทำอะไรเลยอะค่ะ เพราะคุณกลัวว่ามันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมหรือเปล่า แต่หลังจาก ผ่านมานะคะ ระยะเวลาหนึ่ง อาจจะ1เดือนนะคะ 2 เดือน คุณก็เริ่มนะคะ มีแสงสว่างเข้ามาในความคิด เริ่มคิดออกแล้วว่าจะทำยังไงดีนะคะ เริ่มจินตนาการแล้วก็วางแผน ว่าคุณควรที่จะจัดการปัญหาในชีวิตของคุณนะคะ ที่มันมีทั้งปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ ปัญหาที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตอะมันช่างยากเหลือเกินในตอนนี้นะคะ คุณเริ่มมองเห็นความจริงแล้ว นะ คุณเริ่มนะคะ แก้ไขไปทีละเปราะ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยค่ะ เริ่มนะคะ แก้ไปแล้วทีละขั้นทีละขั้นไปแล้วนะ บางคนนะคะ ทำไปจนถึงตอนกลางแล้วอะ แต่ว่าบางคนเนี่ยค่ะ เพิ่งจะเริ่มนะคะ บางคนก็คือเริ่มในการคิดออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยค่ะ มีราชินีถือไม้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้ เป็นคนทำอะไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีไฟนะคะ ในการที่จะจัดการทุกอย่าง แต่ว่าบางครั้งความใจร้อนของคุณน่ะ มันนำมาซึ่งความเสียหายนะคะ จนทำให้บางครั้งคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเองนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้สถานการณ์นะคะกำลังจะดีขึ้น แล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาไม่เกินตุลา เพราะตอนเนี้ยค่ะ มันค่อยๆนะคะ ที่จะคลี่คลายไปทีละปมใช่ไหม ในสิ่งที่คุณเนี่ยค่ะ มองเห็นนะคะ หรือหาวิธีได้แล้วน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ กว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ บีก็มองว่า ก็น่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนตุลา นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าเป็นมุมมองความรัก นะคะ ถ้าเป็นมุมมองความรักเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกว่านะคะ คุณน่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความรัก คุณเป็นคนที่รักใครก็รักจริงนะคะ รักเดียวใจเดียวเนาะ เพราะว่าราชินีถือไม้เนี่ยค่ะ บ่งบอกถึงความเป็นคนที่มีความมั่นคงในรักกันนะคะ แม้ว่าคุณเองจะเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ตัวของคุณเองก็ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ในความรักเดียวใจเดียว แต่ที่ผ่านมานะคะ มันมีสถานการณ์น่าอึดอัดใจเกิดขึ้นในความรักนะคะ แล้วมันทำให้คุณเองอะค่ะ มีความรู้สึกอึดอัด แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณจะสามารถผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ไหม แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นความรักนะ ก็จะคล้ายๆกับการงานเลยนะคะ คล้ายๆกับปัญหาชีวิตอื่นๆของคุณเลยคือ ในณเวลานี้คุณเริ่มที่จะมองเห็นนะคะ บางสิ่งบางอย่างอย่างชัดเจนมากขึ้น คุณมองอะไรตามหลักความเป็นจริงมากขึ้นค่ะ หรือนะคะ คุณ ยอมรับนะคะ กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ได้แล้ว ไม่หลอกตัวเองนะคะ ไม่เพ้อฝันเนี่ย ตอนนี้คุณเองอะค่ะ มองทุกอย่างด้วยเหตุและผลจริงๆ นี่คือพลังงานของคุณในทุกๆด้านนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสิว่าพลังงานของเขานะเป็นยังไง 6เหรียญ 6ดาบ 7เหรียญ 1ดาบ The Lover แล้วก็6ไม้ ไพ่เลข6อ่ะ ขึ้นมา1ใบ 2ใบ 3ใบ 4ใบเลยนะ ในฝั่งของเขานะคะ พลังงานของคนธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟ ราศีที่เจาะจงก็คือราศีเมถุน ในพลังงานของเขานะ คือตอนนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นพลังงานชีวิตใช่ไหมอ่ะ พลังงานชีวิต ตอนนี้เหมือนตัวของเขาเองกำลัง นำพาตัวเองอะค่ะ ไปในทิศทางที่เขามีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ เพราะดูแล้วในช่วงเดือนมิถุนา เขาอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเรื่องของการงานการเงินเข้ามาค่ะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่6ดาบขึ้นมา มีการหยุดพักนะคะ จากสถานการณ์เดิมๆ เพราะรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะเติบโตไปได้แล้วนะคะ มีการถอย มีการยอมแพ้ มีการสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้โอกาสดีๆอะค่ะ ในอนาคตวันข้างหน้า แล้วตอนนี้นะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ได้รับโอกาสนั้นแล้วนะ แล้วเขาเองก็กำลังเริ่มต้นด้วย ซึ่งถ้าตามหน้าไพ่เลยอะค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นการเริ่มต้น แบบท้าทายนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเองยังไม่เคยทำ ยังไม่เคยทำ แต่เขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะลองทำ แล้วมันมีเรื่องของการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานด้วยนะ ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานชีวิตของเขานะคะ ในมุมมองของความรัก ในใจของเขานะ คือตอนเนี้ยค่ะ แม้ว่านะคะ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างความรักมันดูเหมือนกับว่ามันหยุดพัฒนา นะคะ แม้ว่าในตอนนี้ความรักมันจะดูเหมือนกับมันอาจจะ ขยับไปข้างหน้าได้ช้ามากๆ แต่ตัวของเขาเองนะคะ มันมี The Lover ขึ้นมานะคะ ในมุมมองความรักนั้นเขาได้เจอกับคนที่ใช่แล้ว นะคะ เขาได้เจอกับคนที่ตัวของเขาเอง อยากจะจริงจัง อยากที่จะชัดเจน อยากที่จะมั่นคง อยากที่จะให้เป็นอนาคตร่วมกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยในมุมมองความรักตรงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าตัวของเขาเองนะคะ มีความรู้สึกตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้ว พลังงานของเขาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าที่ผ่านมานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ชอบหรือว่าไม่ชอบคุณนะคะ เพราะถ้าคุณเนี่ยค่ะ เป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย บีบอกได้เลยว่าคนที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว นั่นก็คือคุณนะ The High Priestess นะคะ สามถ้วย The Hierophant เขาชอบคุณนะ คนในใจของเขาก็คือคุณนี่แหละค่ะ ที่ผ่านมานะเขาชอบคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ชอบมากด้วย เพราะว่าเดวิลใบนี้เนี่ยค่ะ เขาเป็นตัวแทนของความรักที่ซื่อสัตย์นะ เขาเป็นตัวแทนของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่รักกันด้วยใจ เป็นความชอบด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดวิลมาต่อจากไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่สองใบนี้ต่างบ่งบอกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่ตัวของเขาเองนั้นมั่นคงนะคะ คุณคือคนที่สำคัญในใจของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยที่ผ่านมาค่ะ เขาชอบคุณเราชอบคุณมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าบีว่าเขายังไม่ได้บอกคุณนะเนี่ย ถ้าตามหน้าไพ่ตรงเนี้ย เพราะไพ่ใบแรกเนี่ยค่ะ ยังดูแบบเก็บไว้เป็นความลับอยู่เลยอะ ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้มีการสารภาพรักนะคะ ให้กันและกันได้รับรู้ แต่บอกได้เลยว่าตัวของเขาเองนั้นมีความชอบให้กับคุณ แล้วก็เร็วๆนี้อะค่ะ เขาอาจที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ คือตอนนี้ถ้าเราอิงจากพลังงานของคุณแล้วก็เขาอะค่ะ มันดูเหมือนความสัมพันธ์มันเงียบใช่ไหมคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์มันหยุดพัฒนา ดูเหมือนมันมีระยะห่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่คุณเองกำลังมองหาทางออกนะคะ หาข้อสรุปที่มันลงตัวในความสัมพันธ์ แล้วอย่างที่บีพูดไปในพลังงานของคุณน่ะ คุณหาเจอแล้ว แล้วในฝั่งของเขา ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็กำลังคิดจะตัดสินใจบางอย่างที่ชัดเจนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอิงจากพลังงานของคุณบวกกับพลังงานของเขา แล้วมาบวกกับคำตอบ บีก็บอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นอะไรที่คุณทั้งสองคนนะคะ จะมีอนาคตความมั่นคงเกิดขึ้นในความรักแน่นอน เพราะว่าตัวของเขาเองอะชอบคุณนะ เราชอบมากๆด้วยจริงๆค่ะ คุณเป็นคนที่ดูดี คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อะค่ะ ดึงดูดตาดึงดูดใจเขามากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำอะค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกอย่างอะมันตรงสเปคเขาหมดเลยนะ แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้พูดอาจจะไม่ได้บอก นะคะ แต่ตัวของเขาเองนะบีบอกได้เลยว่า เขาค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้คุณเลยแหละ แล้วบางทีอะค่ะ คือบีเห็นอย่างหนึ่งนะ คือพลังงานของเขามันดูเหมือนคนที่ เวลารู้สึกตื่นเต้นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ คำพูดอะมันมักจะไม่ได้พูดออกไป บางทีนะ เขาอาจจะเตรียมตัวที่จะพูดกับคุณอะมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ คำพูดที่จะสารภาพรักออกมานะ แต่พอมาเจอคุณนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้น มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่กล้าที่จะพูดนะคะ กลัวคุณจะปฏิเสธหรืออะไรก็ตามอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาเนี่ยหวั่นไหว นะเนี่ย เพราะว่าไพ่ใบแรกนะคะออกมาคือพลังงานของความรู้สึกที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ ควบคุมความคิดของตัวเองไม่ได้เวลาที่ได้คุยกับคุณหรือว่าได้เจอกันกับคุณ ส่วนคุณนะคะก็อาจจะคิดว่าเขาคงไม่ได้ชอบคุณ เขาคงไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ เพราะว่าคุณถามไปก็คือเงียบ คุณถามไปก็คือไม่ได้มีอะไรนะ คุณก็อาจจะคิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกนะคะ มันก็เลยกลายเป็นสภาวะของความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งในตอนนี้ จริงๆค่ะ The Hangman ออกมาย้ำให้กับคำพูดที่บีพูดไปเมื่อกี้นะว่าทุกอย่างมันหยุดนิ่งจริงๆ <coughs> นะคะ ทุกอย่างมันหยุดนิ่ง แต่ไพ่ก็ย้ำชัดเจนละค่ะว่าเขาชอบคุณ ชอบมากด้วย ถ้าเราดูระยะเวลานะ ว่าเขาจะพูดกับคุณเมื่อไหร่ เขาจะสารภาพกับคุณเมื่อไหร่ กันยา ไม่เกินมกรา กันยาถึงมกรานะคะ แต่บีอะมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยกล้าพูดเลยอะ The Sun เขาชอบคุณมากจริงๆนะ และเขาก็หึงแล้วก็ห่วงคุณมากด้วยนะคะ คือเขาเนี่ยรู้สึกว่า คุณคือคนที่อบอุ่นสำหรับเขา คุณคือเซฟโซนของเขาน่ะ จริงๆค่ะ คุณคือคนที่ทำให้ตัวของเขาเองนะคะ มีแรงบันดาลใจนะคะ มีกำลังใจในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง ที่ตัวของเขาเองก่อนหน้านั้นเขา ไม่พร้อมหรือว่าไม่กล้าที่จะทำ เพราะเขาเห็นคุณทำงานเก่ง เขาเห็นคุณดูแลตัวเองได้ เขาเห็นคุณแบบคุณดูดีอะค่ะในสายตาของเขาน่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อจะให้พร้อมกับ การพัฒนาความสัมพันธ์น่ะ จริงๆค่ะ การรอคอยกำลังจะสิ้นสุดนะคะ บีว่าน่าจะได้เปิดใจคุยกันแหละ ถ้าเร็วสุดก็น่าจะเป็นกันยานะ เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าถ้าเขาช้าไปกว่านี้ เขาอาจจะสูญเสียคุณไปก็ได้นะคะ เขาชอบคุณจริงๆนะเนี่ย แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันจะดูนิ่งๆใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดูตามพลังงานของไพ่ที่ออกมานะคะ มันเป็นในลักษณะที่ คุณทั้งสองคนน่ะมีความชอบ มีใจที่ตรงกัน แต่มันก็มีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้ไม่กล้าที่จะตกลงปลงใจที่จะคบกันแบบจริงๆจังๆ เหมือนมันมีกำแพงบางสิ่งบางอย่างเนาะที่มันยังไม่สามารถที่จะลดนะคะกำแพงนั้นลงมาได้ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ ดูแล้วเนี่ยกำแพงที่มันเคยสูง ตอนนี้ค่ะ มันลดลงมาแล้วนะ มันลดลงมาแล้ว แล้วก็กำลังมีอะไรดีๆอะค่ะ เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ อนาคตความสัมพันธ์นะ อนาคตความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนนะคะ จะมอบใจที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดีให้กันและกัน แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยหลังจากที่คุณทั้งสองคนตกลงปลงใจคบกันแล้วอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นคืออารมณ์หึงอารมณ์หวง ความใจร้อน ความมุทะลุนะคะ การไม่ฟัง มีสิ่งเดียวเลยค่ะที่ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ไพ่สองถ้วยที่ออกมาเนี่ยบีบอกได้เลยว่า คุณทั้งคู่อ่ะมีพลังงานของความเป็นคู่กันมา มีความเป็นคู่บุญนะคะ คู่บารมีมาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ สถานการณ์ในตอนนี้คุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามแหละ แต่บีก็มองว่าน่าจะเป็นคนคุยกันนะคะ ยังไม่มีสถานะ เพราะดูเหมือนกับว่ายังไม่ได้สารภาพรักอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้นะ แต่ในอนาคตอะค่ะ มีโอกาสที่จะมั่นคง มีโอกาสที่จะชัดเจนนะคะ เพราะที่ผ่านมาเขาชอบคุณจริงๆ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะ จากไพ่ Oracle ที่ออกมานะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยจริงๆนี่แหละนะคะ เดี๋ยวก็ได้มีการกลับมาค่ะ กลับมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ จะได้มีการ เหมือนเปิดใจคุยกันนะคะ น่าจะได้มีการบอกบางสิ่งบางอย่างให้กันละกันนี่แหละนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยอนาคตความสัมพันธ์ก็มีโอกาสมั่นคงจริงๆด้วย มาดูพี่นางฟ้ากันนะคะ ถ้าคุณนะคะเคยอธิษฐานขอพรกับ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณนะ คุณจะได้รับนะคะพรที่คุณขอค่ะ ความจริงจะปรากฏออกมาค่ะ ความรู้สึกที่เก็บซ่อนเอาไว้ในใจอะนะคะ จะได้เปิดเผยออกมานะ ไพ่ของความลับอะค่ะ ขึ้นมา2ใบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ สิ่งที่ถูกปิดบังเอาไว้อะค่ะนะจากการที่คุณทั้งสองคนยังไม่ได้เปิดเผยความในใจหรือคุณอาจจะบอกเขาไปแล้ว แต่เขาเองนะคะเลือกที่จะยังไม่ได้บอกอะไรกับคุณนะคะ เมื่อถึงเวลาเขาคนนี้จะพูดมันออกมาค่ะ แล้วความรักของคุณรักเขาน่ะก็จะกลายเป็นความรักดีๆนะคะ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆ เพราะเขาเองนะคะให้ใจกับคุณนะคะ เหมือนที่คุณให้เขานั่นแหละนะ การกลับมาของคนเก่าๆนะคะ คุณทั้งสองคนมีความเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติของกันและกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้ คุณทั้งสองคนนะคะมีสัญญาใจร่วมกัน มีบุญนะคะสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณและเขานะ ก็จะได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้มั่นคงแน่นอนในอนาคตนะคะ วันที่นะคะ วันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันที่ 23 21 ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 5 คนที่เกิดวันที่ 17 ค่ะ ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 7 ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 12 ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็มี 18 14 11 54 30 53 และ 82 นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะ กำไลสมปรารถนานะคะทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า 9 วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ 499 บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ 999 ถึง 1,299 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ID Line ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะ โอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ